คอลัมน์คันปากโดย เจ้าพระพาย ขอสัมภาษณ์ ในการประชุมวุฒิสภาที่ผ่านมา หลายคนมักจะคุ้นหน้าคุ้นตา เมื่อรัฐมนตรีมาตอบกระทู้ของสว และหากใครติดตาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา รัฐมนตรีหนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีบอย สรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เข้ามาตอบกระทู้ด้วยตัวเอง และหลายคนทราบดีว่าอาคารรัฐสภานั้นมีอาคารแบ่งเป็นสองฝั่งคือ ฝั่งสว และฝั่งสส ซึ่งวันปกติจะมีการดักสัมภาษณ์ที่ฝั่งสส แต่เมื่อเป็นวันประชุมวุฒิสภา เหล่าผู้สื่อข่าวก็ต้องย้ายไปฝั่งสว โดยมีนักข่าวโทรไปนัดสัมภาษณ์สรวงศ์ เมื่อตอบกระทู้ในห้องประชุมเสร็จ ทางรัฐมนตรีบอยก็ตอบตกลง และมีการนัดสถานที่กันเรียบร้อย แต่อาคารรัฐสภาที่ใหญ่นี้ทั้งสองฝั่งมีหน้าตาเหมือนกันแทบทุกประการผู้สื่อข่าวได้ไปรอที่บริเวณลิฟต์โถงฝั่งสว แต่แล้วเมื่อผู้สื่อข่าวได้โทรถามอีกครั้ง ทางสรวงศ์กล่าวว่ารออยู่ที่ลิฟต์เหมือนกัน ซึ่งจากที่ฟังแล้วเป็นลิฟต์คนละตัวแต่ฝั่งเดียวกัน ผู้สื่อข่าวจึงได้วิ่งไปหาสรวงศ์และเมื่อถึงเจ้าตัวได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามากันเร็วจัง เหยี่ยวข่าวจึงตอบกลับว่าวิ่งกันมา จากนั้นได้สัมภาษณ์อย่างเรียบร้อย มีหลายคนบอกว่าสรวงศ์คือหนึ่งในบุคคลที่สามารถตอบคำถามได้อย่างลื่นไหล โดยที่ไม่ติดขัด และทำงานทั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง รวมถึงตำแหน่งสสเขต และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ถือว่าเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ได้อย่างดี และถึงแม้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะมีภารกิจต่อ แต่เจ้าตัวก็ยังสามารถให้เวลากับสื่อในการสัมภาษณ์ได้แม่แม่เชื่อว่าเรื่องบริหารจัดการเวลา รัฐมนตรีบอยสามารถจัดสรรได้อย่างดี เพราะประสบการณ์ที่เจ้าตัวทำงานด้านการเมืองมาหลายปี ส่วนเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้จักสรวงศ์คือความเป็นกันเองและไม่ถือตัว เรื่องการตอบคำถามก็ตอบอย่างฉะฉาน ถือว่าเป็นนักการเมืองตัวอย่างได้เลยนะเนี่ย คอลัมน์คันปากโดย เจ้าพระพาย